สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ปุ๊ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรอคนเข้ามาสักครู่เนาะพี่ปุ๊เนาะ
ได้ค่ะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้แอดมินขออนุญาตโชว์จมูกสวยๆกันนิดนึงดีกว่าเนาะ เดี๋ยวพี่ปุ๊หมุนให้เราดูหน่อยค่ะ อ่า นี่อุ้ยสวยมาก คือ slope หน้าหวานเลยนะคะ
อีกด้านหนึ่งใช่ไหม
อ่า โอเคค่ะ ให้ดูกันคร่าวๆก่อนเนาะ ก่อนจะมาเจาะลึกถึงปัญหานะคะว่าก่อนหน้านี้พี่ปุ๊มีปัญหาอะไรยังไงนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ เช็คภาพเช็คเสียงให้กันด้วยนะว่าภาพเสียงชัดเจนดีหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ เจอรูปไหมคะ
<laughs>
อ่าโอเคมา เดี๋ยวมาพูดคุยกับพี่ปุ๊กัน พี่ปุ๊ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อันนี้พี่ปุ๊ก็เป็นเคสแก้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยทำจมูกมาแล้วกี่ครั้งคะ
เคยทำครั้งเดียวแต่ว่ามันเกินสิบปีมาแล้วอะค่ะ
ปัญหาจมูกเดิมมีปัญหาอะไรยังไงบ้างคะพี่ปุ๊ค่ะ
มันธรรมชาติเกินไปแทบจะ มองมองไม่ออกว่าทำมาค่ะ ก็ไม่ได้โด่งมาก แล้วก็รูจมูกไม่เท่ากันด้วยนิดนึง
คือ อืมก็คือมันดูธรรมชาติเกินเนอะแบบหน้าเรายังไม่มีมิติเท่าที่ควรค่ะอ่ะมีรูปด้านข้างไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวเอารูปด้านข้างให้ดูกันหน่อย อ่าโอเค เดี๋ยวพี่ปุ๊หันด้านนี้เลยจ้ะอ่ะโอเคค่ะหันกลับมานิดนึงโอเค นี่นะคะ ด้านข้างเนอะจะเห็นว่าอย่างที่พี่ปุ๊บอกเลยเนอะว่ามันดูยังดูธรรมชาติไป่เนอะปลายเนี่ยถ้าดูจากรูปเก่ายังได้อีกนิดนึงเนอะเพื่อให้มันรับเข้ากับหน้านะคะ
ใช
นี่นะคะ
ก็คือปลายสั้น นะคะ
ใช่ปลายสั้นอันนี้ก็คือหลังทำหกเดือนนะคะ จะเห็นว่าปลายยาวขึ้นเนาะนะคะ
ค่ะ
ถามพี่ปูนิดนึงว่ารู้จักกับ Theerathornclinic ได้ยังไงคะ
ตามโซเชียลเลยค่ะใน Facebook Instagram ค่ะ
ทำโซเชียลใช่ไหม ศึกษาดูคลินิกมานานไหมคะ
ประมาณสองเดือนค่ะ กว่าจะ หา reference ที่ถูกใจได้ค่ะ
อ่าก็คือตอนแรกเข้ามาปรึกษาคุณหมอด้วยเนาะตอนปรึกษาคุณหมอคุณหมอเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ คุณหมอให้คำแนะนำดีมากค่ะ ถึงตัดสินใจเลือกที่นี่เลย ไม่ต้องไปปรึกษาที่อื่นเลยค่ะ
ก็คือคุยแล้วคลิกแล้วก็จบเลย
คลิกแล้วก็ จบทำเลย
นี่นะคะ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็คือหลังทำไปแล้วหกเดือนเนาะพี่ปุ๊เนาะเป็นยังไงบ้างคะกับจมูกใหม่นี้
ใช่ ก็เป็นที่พึงพอใจค่ะ แอบบอกว่าไปเที่ยวจมูกชนกับเพื่อนด้วย แต่ว่าไม่เบี้ยวไม่เป็นอะไรเลยตัวเองชนแรงมากจริงๆเลยนะ
ก็คือโครงสร้างแข็งแรงเนาะ
ใช่
ใช่
นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามา
ไม่เจ็บไม่เสียวไม่อะไรเลย
ก็คือแข็งแรงเหมือนจมูกเราเลยใช่ไหม
งงแอบเสียวอยู่แอบแอบกลัวมันจะเบี้ยวนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไร
อืมแต่แต่ก็ไม่ให้คุณหมอเช็คนะคะ
เออ ใช่ใช่
อ่า เพราะว่าของเรานะคะที่มันนัด follow ทุกครั้งเนอะคุณหมอก็จะเช็คโครงสร้างด้วยนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ดูถึงโครงสร้างด้านในนะว่ามีตรงไหนผิดแปลกไปหรือเปล่าเช็คเพื่อความชัวร์นะคะถึงหมอหมอจะทำแข็งแรงอยู่แล้วแต่หมอก็เช็คตลอดได้เจอคุณหมอตลอดไหมคะ
ใช่ค่ะ
เจอตลอดค่ะเมื่อกี้คุณหมอก็มากดกดดูว่าแข็งแรงดีไม่มีอะไร
อ่านี่นะคะรับรองว่าทำกับเราเนอะไม่มีโครงสร้างล้มไม่มีโครงส่ร้างพังนะคะเช็คหมอกันเช็คเองตลอดนะคะ
นี่นะคะ ใช ก็คือสวยแล้วก็ปลอดภัยอยู่ได้ยาวๆเลยเนาะ
แล้วคนรอบข้างอ่ะคนรอบตัวว่ายังไงบ้างหลังจากเห็นแบบจมูกใหม่
ก็อยากแก้กันค่ะเพื่อนๆที่เห็นค่ะเขาก็คงหา สถานที่อยู่หาเล็บหาอะไรอยู่ค่ะ
อ่าก็คือขอ contact แล้วนะว่าแก้ที่ไหนฉันอยากทำบ้างเนาะเพราะว่าแบบมันสวยแล้วมันก็ดูเข้ากับพี่ปุ๊มากๆ
ใช่ ค่ะ
ใช่แล้วก็หน้าเด็กลงมากเลยนะคะ
เลยนะคะ ใช่ค่ะแบบเข้ากับหน้าเลยแล้วก็จมูกเนี่ยได้สัดส่วนที่ยาวพอดีเนาะไม่ยาวเกินไปไม่โด่งเกินไปไม่สั้นเกินไปนะคะ อ่าสวยมากๆเลยนะคะใครอยากได้ทรงนี้นะคะแคปได้เลยเนาะ อ่าเดี๋ยวหันอีกข้างนึงให้ดูกันนิดนึงนะคะใครที่เข้ามาใหม่นะเคสนี้เป็นเคส follow เนาะหลังทำจมูกโอเพ่นหลังหูนะคะกับคุณหมอนะคะไปครบหกเดือนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าพูดถึงหกเดือนแล้วต้องเข้ามาใช้บริการกันตลอดถามพี่ปุ๊หน่อยว่าประทับใจอะไรใน Theerathornclinic บ้างคะ
ตั้งแต่เข้ามาข้างล่างเลยค่ะน้องๆต้อนรับอย่างดีแล้วก็เป็นกันเองค่ะเดินขึ้นส่งบันไดทุกรอบที่จะไปห้องไหนก็ตาม
ก็คือจะมีคนพาไปตลอดเนาะ
มีคนพาไปหมดไม่ทิ้งให้เราโดดเดี่ยวเดียวดายค่ะ
และในส่วนของคุณหมอล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
คุณหมอก็น่ารักเหมือนเดิมค่ะให้คำแนะนำดีพูดคุยให้เราได้สบายใจอะค่ะ ใช่ค่ะ
คือตรงไหนเรามีความกังวลเราก็สามารถคุยกับคุณหมอได้เลย
ใช่ ได้เลยค่ะ
นะคะแล้วก็คือคุณหมอก็ดูแผลเองตลอดนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าไม่ต้องกลัวว่ามาแล้วจะไม่ได้เจอคุณหมอเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่านี่นะคะก็สวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวก่อนจากกันให้พี่ปุ๊ฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่แก้จมูกที่เสริมจมูกแนะนำหน่อยค่ะพี่ปุ๊ค่ะ
ค่ะก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนมาที่ Theerathornclinic เลยนะคะอย่างของปุ๊กก็ทำเป็นกระดูกอ่อนหลังหูไปค่ะ ในอนาคต อาจจะมีโอกาสทำเพิ่มก็ได้อาจจะเป็นซี่โครงหรือว่าเมื่อกี้คุณหมอก็แนะนำนะคะว่าถ้าอยากได้โด่งขึ้นมาอีกนิดนึงก็อาจจะเอากระดูกหลังหูอีกชิ้นหนึ่งเพิ่มก็ได้ค่ะ
เพิ่ม
ก็อยากให้ทุกคนดูรีวิวเยอะแล้วก็แอบมาปรึกษาคุณหมอก่อนก็ได้นะคะ
นี่ค่ะก็ถ้ายังไงก็มาปรึกษามาคุยกันก่อนได้เนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ของเรานะคะโครงสร้างแข็งแรงนะคะอยู่ยืนปลอดภัยนะคะแล้วก็ถ้าใครมีแผนที่ในอนาคตเนาะเทรนมันเปลี่ยนตลอดเนาะคุณพี่เนาะ
ค่ะ ใช่เทรนเปลี่ยนตลอดใช่
อ่ะถ้าใครอยากได้โด่งขึ้นพุ่งขึ้นเนี่ยคุณหมอเคยบอกไว้แล้วนะคะว่าการทำกับโอเพ่นกับคุณหมอไปเนี่ยและในอนาคตอยากเติมไป ทำแป๊บเดียวก็หายแล้ว
ไม่ได้
สามารถ
ใช่
ยุบไวมาก
ทำได้ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะสามารถไปย้อนติดตามไลฟ์ดูได้นะคะแบบบางเมื่อก่อนเทรนเรายังไม่โด่งเท่านี้เนอะคุณพี่เนอะ
ใช่ค่ะยังไม่มี
ตอน
slope ยังไม่มีอะไร
อืมนะคะตอนนี้ก็มีความโด่งความพุ่งมากขึ้นหรือบางคนทำครั้งแรก
ค่ะ
อันเนื้ออาจจะยืดได้ยังไม่ดีเนอะนะคะคุณหมอ
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็ทำในพื้นฐานของความปลอดภัยนะคะสามารถมาปรึกษากันก่อนได้นะคะคุณเอเชียถามว่าแต่เนื้อน้อยค่ะเนื้อน้อยก็สามารถทำได้
ของปุ๊กก็เนื้อน้อยนะคะ
เนาะ
ของปุ๊กเคสเนื้อน้อยแต่ว่าคุณหมอก็เอาเนื้อมาจากไหนไม่รู้อะมันมีมาเองแล้วรูจมูกก็เท่ากัน จริงอันนี้เป็นเคสเนื้อน้อยจริง
เพราะว่า นี่นะคะก็อย่าง
เนื้อน้อยเหมือนกันนะคะ
อันนี้ที่เห็นโด่งๆก็คือดันจากซิลิโคนนะคะอันเก่าเนาะนะคะถึงได้ขนาดนี้นะคะแต่ว่า ถ้าพูดถึงในระยะยาวอาจจะไม่ปลอดภัยในการดันด้วยซิลิโคนนะคะ
ใช่ค่ะ
เคสเนื้อน้อยนะคะหรือเคสเนื้อเยอะไปหนาก็มีปัญหาเหมือนกันเนาะบางคนเนาะสามารถปรึกษาได้หมดเลยนะคะจริงๆเทคนิคโอเพ่นเนี่ยสามารถแก้ไขได้เกือบทุกปัญหาเลยนะคะ
ค่ะ ใช่
ยิ่งโครงสร้างก็สามารถแก้ไขได้นะคะอ่ายังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปุ๊มากๆเลยนะคะที่มาไลฟ์สดกับเราไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ